คำสอนหลวงพ่อพระราชพรหมยานหนีทุกข์ตอนที่หนึ่งจะพูดถึงเรื่องจุดหนีนรกคำว่าจุดหนีนรกก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงสอนให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติอันดับแรกต้องการให้หลุดพ้นจากอบายภูมิอบายภูมิมีสี่ดินแดนคือ หนึ่ง นรก สอง เปรต สาม อสุรกาย และสี่สัตว์เดรัจฉาน ดินแดนทั้งสี่นี้เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความทุกข์หาความสุขจริงจังไม่ได้เลยดินแดนทั้งสี่นี้เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความทุกข์พระพุทธเจ้าต้องการให้ทุกคนหนีพ้นจากความทุกข์อย่างการมาเกิดเป็นคนใหม่เขาถือว่าทุกข์ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็ถือว่ามีความสุขไม่มีความทุกข์แต่ก็สุขได้ไม่นานความประสงค์ของพระพุทธเจ้าจริงๆคือต้องการให้ทุกคนไปนิพพานแต่ว่าก่อนจะไปนิพพานต้องทำใจเราให้เข้าถึงกระแสพระนิพพานเสียก่อนรวมความว่าเรามีโอกาสเป็นสมาชิกประจำนิพพานไว้ก่อนใช่ไหมสมาชิกสามัญคือพระโสดาบันแต่ประเภทที่รับศีลบ้างศีลหายบ้างศีลหล่นบ้างศีลขาดบ้างศีลทะลุบ้างศีลพร้อยบ้างอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นสมาชิกวิสามัญคือยังไม่แน่นอนถ้าเป็นลูกจ้างก็คือลูกจ้างรายวันไม่ใช่ลูกจ้างประจำทีนี้เราจะเป็นสมาชิกสามัญของนิพพานได้ยังไงท่านบอกว่าต้องทำจิตให้เข้าถึงพระโสดาบันถ้าทุกคนทำจิตเข้าถึงพระโสดาบันได้ขึ้นชื่อว่าบาปกรรมทั้งหมดที่ทำมาแล้วทั้งหมดก็ยกยอดกันไปแต่ว่าเลิกไม่หมดเศษยังมีอยู่จากหนังสือคำสอนหลวงพ่อวัดท่าซุง ห้าสิบเก้า หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วัดจันทารามหรือวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีโดยหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำขอขอบคุณ เฟซบุ๊ก เพจคำสอนหลวงพ่อพระราชพรหมยานแล้วกลับมาติดตามตอนที่สองของหนีทุกข์กับเศษของกรรมกันต่อในตอนต่อไปครับ